วานก็มีการกล่าวถึงในเรื่องของเรือดำน้ำกันมาอีกแล้วก็พูดกันมาหลายปีมาแล้วก็พูด ซ้ำกันไปซ้ำกันมามีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับ คุณต้องเราต้องแยกแยะให้ออกว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงตอนนี้สถานการณ์โควิดก็คือโควิดสถานการณ์ความมั่นคงคือความมั่นคงภูมิภาคว่าไง นะสถานการณ์โลกว่ายังไงนะ ในส่วนของสุขภาพเราจะว่ายังไงในส่วนของ เอ่อการ ใช้จ่าย อาชีพรายได้ประชาชนจะทำยังไง มันคิดอยู่หลายมิติด้วยกันนะนะเพราะคนเราก็มีหลายระดับด้วยกันระดับรายได้ นะทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันเสมอนะนะ หลักการของผม เพราะฉะนั้นเรื่องโครงการเรือดำน้ำเนี่ยก็พูดกันอยู่ว่าทำไมรัฐเอาเงินไปซื้ออาวุธ ถ้าลองพิจารณาดูนะครับว่าการขับเคลื่อนประเทศเราต้องมีการกำหนดทิศทางในหลายด้านอย่างที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่ การมีเรือดำน้ำนั้นเป็นการสร้างความมั่นใจว่าไทยนั้นมีศักยภาพที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศ พื้นที่ของไทยนั้นติดทะเลกว่า สามพัน กิโลเมตร ในยามปกตินั้นเรือดำน้ำจะทำหน้าที่ป้องกันรักษาทรัพยากรทางทะเลของไทยซึ่งเราไม่เคยมีอุปกรณ์สำรวจในระดับลึก ถึงท้องทะเลนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งอันดามันนะครับหลายท่านบอกอ่าวไทยอ่าวไทยถ้าดำลึกไม่ได้ก็ดำตื้นหน่อยเพราะมันไม่ใช่ดำต้องดำลึกตลอด หรือไม่ก็ลอยตัวขึ้นมาก็ได้นะครับอย่างน้อยก็เป็นศักยภาพของเราแล้วก็เฝ้าระวังในพื้นที่ทั้งสองฝั่งทะเลของเรา นะครับเพื่อดูแลในเรื่องการรักษาทรัพยากรทางทะเลของไทย การประมงนอกน่านน้ำและในน่านน้ำตรวจตาเหตุการณ์ด้านความมั่นคงทางทะเล ขบวนการค้ามนุษย์ในทะเลนะครับ คือคือมันต้องเสริมงานกันอะไม่ใช่อันใดอันหนึ่งอย่างเดียวมันก็เป็นภาระที่หนักนะครับเพราะนั้นก็ต่างคนต่างเสริมกัน นะครับขบวนการค้ามนุษย์ ขบวนอพยพโรฮิงญา และในเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราทราบว่ามีเรือรบประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาลาดตระเวนค้นหาชาวโรฮิงญาในฝั่งทะเลอันดามันโดยเขาไม่เกรงใจเรานะครับเขาเข้ามา ทางลับอะนะทางใต้น้ำอะนะ อันนี้ผมก็ไม่อยากไปกล่าวถึง นะครับสะท้อนภาพพลังอำนาจทางทะเลของกองทัพเรือ ถึงแม้ว่าประเทศจะสงบ แต่การกระทบกระทั่งกันนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออาจจะเป็นสงครามแบบจำกัดคือเกิดเร็วสงบเร็วเจรจากันแล้วเลิกหรือจะอาจจะบานปลายไปอย่างเช่นในหลายภูมิภาคในเวลานี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้ามีการแย่งชิงดินแดน เรื่องปัญหาเรื่องสิ่งเขตแดน หรือแย่งผลประโยชน์ของชาติภายในทะเล และและในและบนบกนะครับ ในเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำนั้นก็เป็นการจัดซื้ออย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับเมื่อทำสัญญาแล้วก็มีการจ่ายเงินงวดหนึ่งจากนั้นก็จ่ายเงิน ทยอยจ่ายผ่อนชำระนะครับไม่ใช่ว่าสั่งแล้วจะได้เลยเพราะฉะนั้นต้องรอถึงหกปีนะครับกว่าจะสำเร็จ หกปีนะครับ ไว้เรือมาลำเนี่ยใช้เวลาการก่อสร้างถึงหกปี นะครับแล้วก็ต้องส่งคนไปเรียนรู้ตั้งแต่ประกอบเรือตั้งแต่จัดเหล็กตั้งแต่ต่างๆไปเรียนรู้ที่โน่น นะวิธีการใช้งานดูการก่อสร้างดูการทำกระดูกงู ทุกคนต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเอาชีวิตไปฝากไว้ในนั้น เพื่อใครครับก็เพื่อผู้ท่านทุกคนเนี่ย ที่มีความสุขมีความสงบอยู่ในเวลานี้ในประเทศเนี่ยนึกถึงเขาบ้าง นะ นึกถึงเขาบ้างที่เขาเสี่ยงชีวิตของเขาเขาก็มีชีวิตมีครอบครัวของเขาเหมือนกัน นะ แล้วคนที่ลงมาอยู่ใน ในเรือดำน้ำเนี่ยเขาก็เสี่ยง แต่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเขา เป็นหน้าที่เป็นความภาคภูมิใจของเขา หัดเราทุกคนต้องภูมิใจในความเป็นชาติของเรานะครับ นะความเข้มแข็งของเรา อธิปไตยของเรา ตั้งแต่อดีตมายาวนานถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะทำลายสิ่งนั้นไปทำไมอ่ะ นะก็ขอร้องกันด้วยกันแล้วกัน แล้วถ้าหากว่าไม่ซื้อเรือดำน้ำลำที่สองที่สามไทยก็ไม่ต้องจ่ายค่าปรับใดให้จีนแต่จะส่งผลให้ความน่าเชื่อถือในเชิงพาณิชย์ของไทยเพราะวันนั้นรัฐเจรจาด้วยวิธีรัฐบาล จี ทู จี เรียกว่าเอกสารการข้อผูกพันระหว่างรัฐบาลว่าข้อตกลงไม่ใช่สัญญาซึ่งเจรจากันมาในหลักการสามลำมาตลอดทำให้ได้ราคาที่มันลดลง มีการให้ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ครบถ้วนนะไม่งั้นก็ราคามันก็ต้องสูงขึ้นถ้าเขาคิดราคาเรื่องอาวุธที่ที่ประกอบเรือมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเทียบผลประโยชน์ทางทะเล ราคาที่เราซื้อมาเนี่ย ผลประโยชน์ของทางทะเลเรายี่สิบสี่ล้านล้านบาทเนี่ยราคาเนี่ยที่ที่ลงทุนไปเนี่ยมันคิดเป็นเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสาม เท่านั้น ก็น่าจะมีความคุ้มค่านะครับทางเศรษฐกิจและตอบสนองยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงหลายท่านบอกว่ามันจะไปซื้อไปทำไมอาวุธก็ไม่ต้องมีทหารก็ไม่ต้องมี คิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมคิดว่าถ้าถ้าคิดแบบนี้ เราจะอยู่กันยังไงในวันข้างหน้านะครับอนาคตเราก็ไม่รู้ นะครับ ยามศึกเรารบยามสงบเราก็ต้อง เตรียมพร้อม หลักการสำคัญมันมีแค่นี้ นะพร้อมทั้งขวัญกำลังใจคนเครื่องไม้เครื่องมือวันนี้ความรุนแรงของอาวุธต่างๆก็เกิดขึ้นเร็วขึ้นแม่นยำขึ้น ถ้าไม่พัฒนาตัวเองไม่ปรับตัวเองมันมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ ชีวิตทุกคนมีความเสี่ยงทั้งหมด นะแล้วท่านจะรู้ว่าเวลาไปเผชิญสถานการณ์การสู้รบจริงๆแล้วมันคืออะไรเป็นอะไรท่ามกลางกระสุนปืนใหญ่ท่ามกลางกระสุนรถถัง ท่ามกลางกระสุนปืนเล็กคอ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สองศูนย์สาม อะไรทำนองเนี่ย ผมถึงเห็นใจเขาไง เห็นใจเขาบ้างนะครับลูกหลานของท่านทั้งนั้นเขาตายไปเขาเจ็บไปจะทำยังไง อีกเรื่องที่เรื่องนี้มีการ